สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆเช่นเคยจากเว็บไซต์ thailightshop ดอท คอม นะครับ วันนี้ทางร้านมีไฟฉายคาดหัวรุ่นใหม่มารีวิวให้ดูเป็นไฟฉายคาดหัวของแบรนด์ Nitecore นะครับ ในชื่อรุ่น เอ็น ยู ห้าสิบ หรือว่า เอ็น ยู ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ต่อมาจาก เอ็น ยู สี่สิบสาม ที่ทางร้านเคยรีวิวมาแล้วนะครับ ข้อแตกต่างของ เอ็น ยู ห้าสิบ กับ เอ็น ยู สี่สิบสาม นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสองรุ่นมันเป็นซีรีส์เดียวกันใช้หลอดเดียวกัน สเปคความสว่างเหมือนกัน หนึ่งพันสี่ร้อย ลูเมนเท่ากันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันต่างหลักๆของ เอ็น ยู ห้าสิบ และ เอ็น ยู สี่สิบสาม นั่นก็คือแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ เอ็น ยู สี่สิบสาม เขาใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ บิวในตัวไฟฉายนะครับ ความจุมันแค่ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่า เอ็น ยู ห้าสิบ รุ่นนี้บิวแบต สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ แทนนะครับ เพราะฉะนั้นความจุเขาจึงมามากกว่าครับ อยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ พูดง่ายว่าเป็นรุ่นที่มีความสว่างเท่ากันก็จริง แต่ว่ามีแบตจุสูงมากขึ้น runtime ก็จะได้มากขึ้น แต่ว่าน้ำหนักก็จะแตกต่างกันนะครับ นั่นคือข้อแตกต่างหลักๆเลยนะครับ ตัวนี้หนัก หนึ่งร้อยสี่สิบหก กรัมนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ เป็นไฟฉายที่เป็น High Capacity ยู เอส บี C Rechargeable ที่เขาบอกเลยนะครับ เป็นชาร์จในตัวผ่าน ยู เอส บี Type C ที่ด้านข้างตัวไฟฉายนั่นเองนะครับ อ่าตัวนี้ก็เหมาะกับใครบ้างก็คืองานอ่า Industrial Maintenance พวกงานอุตสาหกรรมโรงงานต่างๆนะครับ ใช้ outdoor ได้นะครับ ใช้งาน Rescue ได้ปีนเขาปั่นจักรยาน Trail Running ได้นะครับ เพราะว่ามันมีน้ำหนักที่เบานะครับ เจาะกลุ่มคนที่ต้องการใช้ไฟฉายคาดหัวที่น้ำหนักเบาไม่หนักมาก แล้วก็ตัวนี้ให้แสงกระจายกว้าง แสงนวลตาดีด้วยนะครับ มาพร้อมแสงขาวสองหลอดนะครับ มาในตัวเลนส์สองแบบนะครับทำให้การเกลี่ยแสงของเขานวลตามากขึ้นนะครับ มีหลอดแสงสีแดง led light มาให้ด้วยนะครับ ทั้งแดงติดค้างและแดงแฟลชกระพริบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญแตกต่างจากไฟฉายรุ่นอื่นๆ ซีรีส์อื่นๆของแบรนด์ Nitecore เองนะครับ ก็คือเขาจะมีเขาเรียกว่า optical sensor อยู่ตัวด้านล่างไฟฉายด้วย ตัว optical sensor ตัวนี้มีประโยชน์มากๆ ในกรณีที่เราเปิดใช้งานไฟฉายในความสว่างที่สูงแล้วใช่ไหมครับ ปกติไฟฉายที่เราเปิดความสว่างที่สูงมันจะร้อน พอเวลาเราไปส่องใกล้วัตถุมากๆเนี่ย ไปจ่อใกล้วัตถุมากเนี่ย วัตถุนั้นมันก็จะร้อนไปด้วยนะครับ แต่ว่าพอเรามี optical sensor ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัว optical sensor เวลามันเจอ detect ว่ามีวัตถุอยู่ระยะใกล้ที่เป็นความสว่างที่สูงเมื่อไหร่เนี่ย มันจะ drop แสงลงให้อัตโนมัตินะครับ เพื่อป้องกันความร้อนตรงนั้นที่มันแผ่กลับมาคืนนะครับ แล้วก็แผ่กลับมาทำร้ายสายตาของผู้ใช้งานด้วย ตัวนี้มันมี optical sensor เพื่อประโยชน์การนี้โดยตรงเลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนสเปคด้านข้างกล่องตัวนี้ก็จะบอกในเรื่องของอความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ลูเมนนะครับ ระยะส่องได้ไกลสุด หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ไกลมากหรอก ระยะไม่เกิน ร้อย เมตรใช้ได้งานได้สบายๆ ไม่ใช่ไฟฉายที่พุ่ง เพราะว่ามันมีโคมกระจายแสงที่ค่อนข้างเอ่อ แบนเรียบนั่นเองนะครับทำให้การกระจายแสงไม่ได้เหมือนไฟฉายที่มีความ มีโคมหนาและลึกนะครับ ตัวนี้นะครับ มาตรฐานการกระแทกอยู่ที่ สอง เมตรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กันฝุ่นกันน้ำ ไอ พี หกแปด นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ unbox ให้ดูกล่องแล้วก็อุปกรณ์ภายในนะครับ จริงๆก็อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะเหมือนตัว เอ็น ยู สี่สาม เลยนะครับ ก็คือจะมี สายคล้อง เอ้ย โทษนะครับ สายชาร์จไฟฉายที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สาย ยู เอส บี Type C แล้วก็ Quick Guide ที่เป็นคู่มือการใช้งานหลักนะครับ โอเค แล้วก็ตัวไฟฉายนะครับ ไฟฉายก็จะมาพร้อมกับ สายสายคาดหัวแบบยืดหยุ่นได้นะครับ ตัวนี้มีแถบกันลื่น มีแถบกันเหงื่อให้ด้วยนะครับ สีดำๆเหนียวๆที่เห็น เป็นแถบยาวๆนะครับ เฉพาะช่วงหน้าผากและก็ข้างๆ ขมับเรานะครับ ตัวนี้จะมีตัวแถบซิลิโคนกันเหงื่อตกเข้าตาเราให้นะครับ แล้วก็ตัวสายคาดจริงๆ มันก็จะช่วยซับเหงื่อได้ระดับหนึ่ง ช่วยระบายอากาศได้ระดับหนึ่ง เพราะว่ามันเป็น สายคาดที่มีรูถี่ๆอยู่รอบตัวนะครับ แล้วก็พร้อม reflect สะท้อนแสงนะครับคำว่า Nitecore แล้วก็เป็นแถบสะท้อนแสงด้านข้างเป็นเส้นๆนี้ให้ด้วยนะครับ ปรับระดับได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันมาพร้อมแป้นที่สามารถถอดตัวสายคาดออกไปง่ายนะครับทำให้เราสามารถเอาสายไปซักได้เวลาเราใช้งานมากๆนะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีสายคาดกลางนะครับ หลายๆ คนจะไม่ชอบสายคาดกลางนะครับ ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ มาถึงตัว body นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นด้านหน้าด้านบนนะครับ ก็คือหลักๆเลยเขาก็จะมีปุ่มกด สอง ปุ่มกดนะครับ ตัวปุ่ม power จะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมยาวเลยนะครับ กดทำให้เวลาเราใส่คาดหัวไปแล้วเนี่ย เราเอื้อมมือมานะครับ เอามือคลำตรงนี้นะครับ มันจะเป็นปุ่มที่มีตุ่ม รอบ รอบปุ่มเลยนะครับ เป็นปุ่มยางนะครับ เอามือจับดูจะรู้สึกสักๆยาวๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็จับได้ง่าย แล้วก็กดทำให้เรากดแตะกดกดปุ่มได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ปุ่ม power ใช้สำหรับกดเปิดปิดไฟฉาย และใช้เปลี่ยนแตะเปลี่ยนระดับแสงนะครับ ทีละจังหวะนะครับ นี่คือหน้าที่หลักของมันนะครับ ข้างๆปุ่ม power ก็จะเป็นปุ่มที่เขียนว่าโหมดนะครับ นี่นะครับ ปุ่มเป็นปุ่มกลมแทนนะครับ ปุ่มกลมเนี่ยทำมาเล็กหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีหน้าที่แค่ switching ระหว่างหลอดแสงสีแดงและหลอดแสงสีขาวนะครับ กดเพื่อเปิดใช้งานแสงสีแดง หรือกดสลับไปใช้งานแสงสีขาวนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มโหมดนะครับ โอเค ตัวหลอดอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ด้านหน้านี้ดีกว่านะครับ มันจะมีหลอดแสงขาวทั้งสองหลอด แต่สังเกตว่าโคมมันจะมีการ ดีไซน์นะครับตัว reflect ข้างในที่ไม่เหมือนกันนะครับทำให้แสงที่ได้ออกมานะครับระหว่าง spot และ spill spot ตรงกลางที่เป็นแสงเข้มที่สุดกับ spill ที่เป็นแสงอ่อนที่เป็นกระตัวกระจายกว้างเนี่ยมันมีการเกลี่ยแสงที่นวลตานะครับตัวนี้นะครับช่วยได้นะครับตัวโคมของเขานะครับส่วนด้านบนหลอดเล็กๆได้เห็นนะครับมีหลอด led light แสงสีแดงฝังอยู่นะครับมีแสงสีแดงติดค้างและแสงสีแดงกระพริบช้านะครับตัวนี้นะครับส่วนด้านล่างที่เห็นไม่ใช่หลอดนะครับจริงๆก็คือหลอดแหละแต่เป็นหลอด optical sensor อย่างที่ผมบอกตอนต้นว่ารุ่นนี้มี optical sensor นะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับที่คอย detect ว่าเมื่อมีการเปิดใช้งานไฟฉายที่ความสว่างสูงแล้วอยู่ใกล้วัตถุมากไปนะครับเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่ปรับลดระดับแสงที่มันสว่างอยู่ตอนนั้นให้เบาลงเพื่อลดความร้อนที่มันสะท้อนกลับมาหาตัวผู้ใช้งานแล้วก็ไม่ให้เกิดความร้อนสะสมที่วัตถุนั้นมากเกินไปนั่นเองนะครับตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับโอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องของหลอดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวไฟฉายมาจากโรงงานจะมีฟิล์มกันรอยติดมานะครับตัวนี้นะครับแผ่นใสๆนะครับอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าเราจะมีแผ่นด้านข้างเนี่ยจะเห็นอยู่ว่ามันโผล่มานิดๆแพรมๆอยู่เนี่ยตัวนี้นะครับด้านข้างฝั่งนี้นะครับให้ลอกออกใช้ออกได้เลยนะครับเพราะว่าเขาติดมากันรอยเฉยๆนะครับอย่าไปคาไว้แบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเปิดใช้งานไปนานๆแล้วมันร้อนจนฟิล์มมันแกะยากนะครับตัวนี้แนะนำให้แกะออกก่อนนะครับโอเคมาเรื่องของแป้นนะครับแป้นตัวสายคาดหัวกับแป้นกับสายคาดหัวตัวนี้มันสามารถปรับระดับปรับระดับตัวไฟฉายระหว่าง body กับตัวแป้นได้นะครับปรับก้มเงยแบบนี้ได้นะครับนี่ก้มลงสุดแบบนี้นะครับนี่คือก้มสุดนะครับแล้วก็เงยสุดก็คือประมาณนี้นะครับก็ถือว่าครอบคลุมการใช้งานจริงเลยนะครับตัวนี้นะครับปรับก้มเงยได้นะครับโอเคนะครับด้านข้างฝั่งนี้จะไม่มีอะไรนะครับจะเป็นโลโก้เฉยๆว่ายี่ห้อแบรนด์ Nitecore นะครับแต่ว่าฝั่งด้านนี้จะมีเรื่องของพอร์ตชาร์จอยู่นะครับซึ่งพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C ตัวนี้จะมีกันฝุ่นกันน้ำอยู่ก็คือมันจะเป็นฝาหมุนได้นะครับโดยสัญลักษณ์จะมีลูกศรบอกว่าถ้าเราหมุนฝาตัวนี้ไปตามไปตามลูกศรเนี่ยเราจะเจอพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับเห็นไหมครับอ่าถ้าเราหมุนกลับก็จะเป็นการปิดพอร์ตชาร์จไม่ให้ฝุ่นไม่ให้มีอะไรเข้าไปที่ช่องชาร์จนั่นเองนะครับก็คือว่าดีไซน์มาได้อย่างสวยงามเรียบหรูด้วยนะครับนี่นะครับวิธีการปรับนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีเขียนบอกอยู่ว่านี่ครับตัวรุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนความจุสาม สี่พัน มิลลิแอมป์ สามจุดหก โวลต์นะครับตัวนี้นะครับโอเคนะครับครบถ้วนนะครับในเรื่องของฟีเจอร์และฟังก์ชันต่างๆนะครับในส่วนของการใช้งานก็ง่ายๆอย่างที่แจ้งไปนะครับว่า กดปุ่ม power ตัวนี้ปุ่มหลักใช้สำหรับกดเปิดปิดโดยการกดค้างไว้ หนึ่ง วินาทีแสงจะติดสว่างขึ้นมาที่ระดับ low เสมอ ไม่มี memory จำโหมดนะครับ เพราะว่ามันจะสตาร์ทที่ low ไว้ก่อนนะครับ เป็นการดีไซน์ของไฟฉายนะครับ ถ้ากดค้างไว้อีกครั้งหนึ่งจะเป็นการ off หรือดับไฟฉายนั่นเองนะครับ กดค้างไว้ on กดค้างอีกทีหนึ่ง off นะครับ กดเปิดขึ้นมาติดที่ low นะครับ การใช้งานปกติจะเลือกแสงได้ สาม ระดับก็คือ low นะครับ low จะมีความสว่าง หนึ่งร้อย ลูเมนนะครับ แล้วก็ medium สามร้อย นะครับ แล้วก็ high หกร้อย นะครับ ก็คือจาก low หนึ่งร้อย medium สามร้อย แล้วกระโดดไป high หกร้อย เลยนะครับ วิธีปรับระดับแสงนะครับ จาก low เนี่ยเรากดแตะที่ปุ่ม อ่า power อีกหนึ่งครั้ง จาก low ก็จะเปลี่ยนเป็น medium นะครับ จาก medium ก็จะเปลี่ยนเป็น high นะครับ แบบนี้นะครับ วน สาม โหมดเท่านั้นนะครับ ในการใช้งานปกตินะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ กดแตะหนึ่งครั้ง อันนี้กลับไปที่ low ก่อนนะครับ low นะครับ แตะทีหนึ่ง medium นะครับ แตะทีหนึ่ง high นะครับ เห็นไหมครับ สามโหมดแล้วก็วนกลับมา low medium high นะครับ แบบนี้นะครับ low medium high นะครับ ทีนี้จริงๆ รุ่นนี้มันมีทั้งหมดแสงขาวทั้งหมด ห้า ระดับแสงปกติก็คือมี ultra low อีกอันหนึ่งก็คือ ultra low ก็คือต่ำสุดอยู่ที่ แปด ลูเมน และเทอร์โบ หนึ่งพันสี่ร้อย ลูเมนนะครับ ทั้ง ultra low และเทอร์โบเป็นโหมดที่ hidden หรือว่าซ่อนอยู่นะครับ เราสามารถเปิดใช้งานเทอร์โบหรือ ultra low ได้โดยการ double click อย่างเช่นตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่โหมด High นะครับ หกร้อย ลูเมน ถ้าเราต้องการใช้เทอร์โบนะครับ ให้เรากดปุ่ม power สอง ครั้งติดกันนะครับ มันจะเป็นการเปิดใช้งานเทอร์โบทันทีนะครับ ดูนะครับ จาก High หกร้อย ลูเมนนะครับ ให้กดปุ่ม power สอง ครั้งติดกัน มันจะเป็นเทอร์โบขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อย ลูเมน สังเกตว่าแสงจะสว่างมากขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้ไอ้เจ้าเซ็นเซอร์มาถึงเจ้าเซ็นเซอร์ที่ผมบอก ถ้าเราไปอยู่ส่องใกล้วัตถุมากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น นี่ผมเอาไปจ่อใกล้ๆอ่า ไปจ่อใกล้ๆพื้นนะครับ จะสังเกตว่าแสงมันถูก drop ลงนะครับ แต่พอผมยกขึ้นในระดับปกติมันก็สว่างเหมือนเดิมนะครับ พอผมจ่อมันก็ drop ลงเห็นไหมครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์มัน detect ว่ามีพื้นอยู่ข้างหน้า หรือว่ามีวัตถุอยู่ใกล้ไปนะครับ มันก็จะทำการ drop แสงลงให้อัตโนมัตินะครับ เพราะว่าป้องกันความร้อนที่มันสะสมเห็นไหมครับ นี่ฮะ อ่า นี่ครับ นี่คือฟังก์ชันหนึ่ง optical sensor นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งที่ค้างไว้ตอนแรกเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ กด power ค้างไว้ปิดนะครับ ultra low นะครับ ซ่อนอยู่ แปด ลูเมนนะครับ ultra low เปิดได้โดยการในขณะที่ไฟฉายมันดับอยู่แบบนี้นะครับ ให้เรา double สองครั้งนะครับ ปกติเรากดแช่ไว้เพื่อเปิดมันจะเป็น low ใช่ไหมครับ แต่เราคราวนี้เรากดปุ่มนี้ สอง ครั้งแทนในขณะที่มันดับอยู่นะครับ มันจะติดมาที่ ultra low แทนเห็นไหมครับ เบามาก เพราะว่า ultra low มันอยู่แค่ แปด ลูเมนเองนะครับ เหมาะกับใช้งานในเต็นท์ในห้องที่ไม่ต้องการแสงสว่างรบกวนใครนะครับ ใช้ ultra low ก็พอนะครับ ใช้ได้สบายๆนะครับ หลังจาก ultra low แล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกเป็น low โดยการกดปุ่ม power หนึ่งครั้งก็จะเป็น low นะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง medium อีกหนึ่งครั้งเป็น High ลองสังเกตแนวแสงนะครับ อันนี้ผมให้ดูใกล้ๆอย่างนี้นะครับ แนวแสงของเขาหรือว่า spill spot เห็นไหมครับ จริงๆ spill มันกว้างมากนะครับ ด้านล่างนี่เห็นไหมครับ แนวมันกว้างมาก spot ก็ใหญ่นะครับ แต่ว่าพอมาโยจ่อใกล้ๆเนี่ย คือเนื่องจากผมใช้ การถ่ายที่มีตัวไฟไฟสตูอยู่ด้านข้างซ้ายขวา มันจะกลืนแสงนี่พอสมควรนะครับ แต่การใช้งานจริงมันสว่างนะครับ แล้วก็จะเห็นชัดกว่าตรงนี้ว่า spot ตรงกลางจะลูกกลมใหญ่ spill ก็จะกว้างเหมือนกัน แต่ว่าระหว่างจะให้ดูระหว่าง spot กับ spill มันเกลี่ยแสงได้ดีมาก ตรงนี้ที่ผมบอกไป ถ้าเรานึกถึงไฟฉายที่แสงพุ่ง ถ้าใครใช้ไฟฉายบ่อยๆคงนึกออก แสงไฟฉายที่แสงพุ่ง spot ตรงกลางจะคมเป็นดวงกลมชัดมาก แสงจะกลมชัดแบบเห็นชัดๆเลย แล้วก็จะเป็นแนวพุ่งเป็นลำก็จะเห็นลำชัดเจน แต่ตัวนี้ไม่ใช่เพราะว่าตัวนี้เป็นแสงแนวกว้างนะครับ อย่างที่บอกไป เป็นไฟฉายแสงแนวกว้างมันจึงเหมาะกับใช้งาน อย่างที่เขาที่เกริ่นไปตอนต้นว่างานสำหรับ maintenance งานวิ่งเทรลปั่นจักรยานเห็นไหมครับ เขาถึงบอกว่าเนี่ย เอ็น ยู ห้าสิบ เหมาะกับเนี่ย Industrial Maintenance Outdoor นะครับ Search and Rescue การค้นหาต่างๆนะครับ การปีนเขาจักรยาน Trail Running นะครับ เพราะว่ามันให้แสงที่กระจายกว้างได้ดีนั่นเองครับ โอเค หรือจะใช้เป็นอ่านหนังสือก็ได้ เพราะว่าพอใช้อ่านหนังสือเนี่ยแสงมันกระจายเกลี่ยได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับ ถ้ากดแช่อีกทีหนึ่งก็จะเป็นการปิดนะครับ แสงขาวหมดไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังมีแสงสีแดงก็คือ จากเมื่อกี้เรากดปุ่ม power เพื่อเปิดปิดแสงสีขาวนะครับ แสงสีแดงให้เรากดปุ่มโหมดแทนนะครับ กดปุ่มค้างไว้ หนึ่ง วินาทีเหมือนกัน มันจะติดขึ้นมาที่เอ่อ constant red ก็คือไฟสีแดงสีแดงติดค้างนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นแดงกระพริบ ให้เรากดปุ่ม power หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนจากแดงติดค้างเป็นแดงกระพริบนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแดงกระพริบละ ถ้ากดปุ่มโหมดอีกหนึ่งครั้งก็กลับไปที่แดงติดค้างเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ กดค้างไว้ที่ปุ่มโหมดเป็นการปิดไฟแสงสีแดงนะครับ หรืออีกอันหนึ่งก็คือ ให้เรากดปุ่ม เป็นแสงที่เรียกว่ากระพริบ เอส โอ เอส แสงขาวนะครับ กระพริบ เอส โอ เอส กับกระพริบ beacon แสดงตำแหน่งมีอีกสองแสงกระพริบนะครับ สามารถเปิดได้โดยการกดปุ่มโหมดค้างเออ double click สองครั้งติดกันนะครับ ดูนะครับ กดปุ่มโหมดสองครั้งติดกัน แสงมันจะเป็นกระพริบ เอส โอ เอส หรือสัญญาณขอความช่วยเหลือทันทีนะครับ แบบนี้นะครับอ่าส่วนฟังก์ชันที่ชื่อว่ากระพริบ beacon เนี่ย ให้เรากดปุ่มโหมด เออโทษนะครับ กดปุ่ม power หนึ่งครั้งนะครับ มันจะเปลี่ยนจาก เอส โอ เอส เป็น beacon ทันทีนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนจาก เอส โอ เอส เป็น beacon นะครับ สัญญาณ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนกลับไป เอส โอ เอส ให้เรากดปุ่ม power อีกหนึ่งครั้ง มันก็จะย้อนกลับไปเหมือนเดิมเป็น เอส โอ เอส ให้เรียบร้อยนะครับ คือปุ่ม power ตัวนี้จะเป็นการช่วยเปลี่ยนระดับแสงนะครับ ส่วนปุ่มโหมดเป็นการเลือกเปิดโหมดการใช้งานนะครับ พอเราต้องการปิดก็กดปุ่มโหมดค้างไว้ แค่นี้นะครับ แสงก็จะครบถ้วนนะครับ ทั้งแสงขาวที่เป็นแสงปกติ Ultra Low Low Medium High และ Turbo แล้วก็แสงสีขาวที่เป็นกระพริบ เอส โอ เอส และแสงสีขาวที่เป็นกระพริบ Beacon ก็ครบถ้วนนะครับ ส่วนแสงสีแดงก็จะมีแดงติดค้าง แล้วก็แดงกระพริบช้าเป็นต้นนะครับ เท่านี้นะครับฟังก์ชันการใช้งานจริงๆมัน ถือว่าให้มาครบถ้วนเลยนะครับ ใช้ได้แทบทุกสถานการณ์เลยนะครับ ต่อมาก็จะเหลือแค่ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Lock Out นะครับ หรือว่าการล็อกปุ่มกดเพื่อ เอาไปพกพาใส่กระเป๋าใส่เป้เดินทางนะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ล็อกเนี่ยหลายๆ คนก็เคยเจอปัญหาว่าไฟฉายมันเปิดติดเองเวลามีอะไรไป ไปโดนมันแบบจังๆ เช่นใส่กระเป๋าไปแล้วมันไปมีอะไรไปเบียด ปุ่ม power ติดขึ้นมาแบบนี้เป็นต้น เผลอๆไปโดนเทอร์โบขึ้นมาแบบเนี้ย ความร้อนมันก็จะร้อนมากต่อให้มันมีตัวเซ็นเซอร์มาช่วยก็จริง แต่ว่ามันก็จะเปิดทำให้เปลืองแบตเตอรี่อยู่ดี เพราะฉะนั้นเวลาเราพกควรจะล็อกปุ่มกดทุกครั้งเลยนะครับ ในทุกสถานการณ์นะครับ ซึ่งวิธีล็อกก็ง่าย ๆนะครับ ก็ให้กดทั้ง สอง ปุ่มค้างไว้พร้อมกันนะครับ แบบนี้นะครับ จนกว่ามันจะกระพริบ สาม ครั้งติดกันเร็วๆนะครับ ก็จะเป็นการล็อกปุ่มกดเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ กดทั้ง สอง ปุ่มพร้อมกันค้างไว้นะครับ มันจะกระพริบตอบรับเรา สาม ครั้งแบบนี้ พอเรา พอมันกระพริบ สาม ครั้งเราก็ปล่อยนิ้วได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการล็อกปุ่มกดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีการเผลอไปโดนปุ่มนะครับ มันก็กระพริบเบาๆแฟลชเบาๆนะครับ แค่นี้เองนะครับทำให้ไม่เปลืองแบตเหมือนกับการเปิดค้างไว้นั่นเองนะครับ หรือเป็นการเตือนเราว่านี่กำลังอยู่ในโหมด Lock Out นะครับ ถ้าต้องการเปิดใช้งานให้ปลดล็อกก่อนนะครับ ซึ่งวิธีปลดล็อกก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ คือการกดปุ่มโหมดและปุ่ม power พร้อมกันค้างไว้ แต่ พอเราปลดปลดล็อกเสร็จเรียบร้อย มันจะไม่กระพริบตอบรับเรานะครับ มันจะเป็นไฟติดค้างแทนนะครับ ดูนะครับ กดปุ่ม สอง ปุ่มค้างไว้พร้อมกันนะครับ จนกว่าไฟจะติดค้าง พอไฟติดค้างเราก็ปล่อยนิ้วแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นการ ปลดล็อกตัวปุ่มกด แล้วก็ไฟฉายก็จะพร้อมใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ โอเค ครบถ้วนนะครับ ผมมีตัวอย่างแสง ที่ ไปลองถ่ายมาตอนกลางคืนท้ายคลิปนะครับ ลองดูได้นะครับว่าแสงมันเป็นแนวกว้างนะครับ เหมาะกับคนใช้งานที่ต้องการแสงแนวกว้างนะครับ คาดหัวแนวกว้าง น้ำหนักไม่มากนะครับ ลองดูได้นะครับ วันนี้ก็ฝากติดตามฝากกด subscribe นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยกด subscribe นะครับ ฝากติดตามแล้วก็หากมีคำถามอะไรสงสัยก็โพสต์ถามได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ มาในส่วนของการชาร์จไฟฉายนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือเราก็หมุนตัวลูกบิดตัวด้านข้างไฟฉายนะครับ ไปตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเจอพอร์ตชาร์จที่เป็น ยู เอส บี ซี ตัวนี้นะครับ ซ่อนอยู่นะครับ แล้วเราก็เอาสายชาร์จที่เขาแถมมาให้ หรือว่าสายชาร์จโทรศัพท์ Android ที่เป็น Type C ก็ได้นะครับ เสียบ power bank เสียบ ยู เอส บี adapter ต่างๆ พอร์ตคอมพิวเตอร์ได้หมดเลยนะครับ เอามาชาร์จเข้ากับตัวไฟฉายได้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีไฟ แอล อี ดี indicator แสดงสถานะนะครับ ไฟมันมีทั้งหมด สี่ ดวงนะครับ มันจะกระพริบชาร์จทีละดวง แต่ว่ากรณีนี้นะครับ จริงๆมันติดค้างอยู่ สาม ดวงแรกนะครับ ดวงที่ สี่กำลังกระพริบเร็วแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่เห็นในกล้องอาจจะเห็นมันกำลังกระพริบรัวๆนี่จริงๆเนี่ยมันเป็นความถี่ที่อยู่ในหลอดนะครับ ซึ่งกล้องมันจับได้นะครับ มันเลยเห็นเหมือนเป็นกระพริบรัวๆ สาม หลอดแรก แล้วก็ดวงที่สี่กระพริบต่างออกไปนะครับ แต่จริงๆแล้ว ในความเป็นจริงตัวนี้หลอดสามหลอดแรกมันค้างอยู่ติดค้างอยู่นะครับกำลังชาร์จดวงที่สี่นะครับ นั่นหมายความว่ามันกำลังชาร์จใกล้เต็มแล้วนะครับ หลอดแต่ละหลอดเนี่ยมีระดับแบตเตอรี่โดยคร่าวๆประมาณหลอดละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่หลอดก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ติดค้าง สาม หลอดนั่นก็หมายความว่ามันมีแบตเตอรี่เต็มอยู่แล้วอย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังชาร์จระหว่าง เจ็ดสิบห้าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ กรณีที่เราใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ เปิดไฟฉายใช้ไปเรื่อยๆนะครับ แบตก็จะลดลงทีละดวงนะครับ ลดดวงแรกก็จะเหลือ เจ็ดสิบห้า อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลดเหลือดวงเอ่อลดไป สอง ดวงก็เหลือ ห้าสิบนะครับ ดวงสุดท้าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือควรเอาไปชาร์จนะครับ หมั่นชาร์จแบตเตอรี่บ่อยๆ อย่าใช้จนแบตหมดคาไฟฉายนะครับ จะช่วยถนอมแบตเตอรี่ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับรุ่นนี้ไม่มีบอกในคู่มือนะครับ ก็คือว่าเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ เราสามารถที่จะเปิดใช้งานไฟฉายไปด้วยได้นะครับ นี่นะครับดูนะครับ กดปุ่ม power นะครับ low นะครับ medium นะครับ high เห็นไหมครับ ใช้งานได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใช้พยายามใช้เทอร์โบมันอาจจะไม่พอนะครับ จริงๆใช้แค่ สาม โหมดแรกนี่ก็เหลือๆแล้วนะครับ หรือจะใช้แสงสีแดงก็ยังได้เลยนะครับ เปิดใช้แสงสีแดงแบบนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเอาแดงกระพริบแบบนี้ก็ได้นะครับ คุณปุ่มโหมดเนี่ยจริงๆมันสามารถสลับระหว่างแสงขาวกับแสงสีแดงได้แบบนี้นะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับ ขณะชาร์จเราสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ นี่คือข้อดีของ เอ็น ยู ห้าสิบ ที่ทำได้นะครับ ส่วนระยะเวลาในการชาร์จนะครับ ก็ประมาณชาร์จเต็มนะครับ ประมาณนะครับ สองจุดห้า ชั่วโมง หรือว่า สอง ชั่วโมงครึ่งตามคู่มือ ก็คือขึ้นอยู่กับตัวแหล่งจ่ายไฟด้วยนะครับ ว่าชาร์จเร็วแค่ไหนนะครับ แล้วก็ไอตัวแบตเตอรี่ indicator จริงๆมันจะมีอยู่ตรงนี้มีสี่ดวง แล้วก็มีสัญลักษณ์แบตเตอรี่บอกตรงนี้นะครับ อ่า นี่คือสัญลักษณ์แบตเตอรี่เวลาเราเปิดใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถกดเช็คก่อนใช้งานได้นะครับ กดปุ่มโหมดหนึ่งครั้ง มันจะมีไฟติดขึ้นมานะครับ ตอนนี้มันจะติดอยู่ทั้งหมดสี่เกือบสี่ดวงนะครับ สี่ดวงนี่ก็คือเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่คือการกดเช็คแบตเตอรี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ